รบกวนคนไข้ช่วยแกะกระดุมเสื้อนิดนึงได้ไหมคะ
กระดุมมันแกะยากอะค่ะ รบกวนพี่พิมพ์แกะให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
แหม พี่พิมพ์พูดเดี๋ยวกับว่าเราเป็นคนหาคนไกลกันอย่างนั้นนะคะ
แกะยากจริงๆด้วย
สงสัยพี่พิมพ์ต้องออกแรงอีกนิดนึงนะคะ
ฟอง เข้ามาหาหมอหน่อยสิ
คุณหมอมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเธอช่วยแกะกระดุมเสื้อให้คนไข้หน่อย
ได้ค่ะ เอ่อ ขออนุญาตนะคะ
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวฟองออกไปทำงานข้างนอกต่อได้เลย
ค่ะคุณหมอ
หมอขอตัวหน่อยนะคะ
จะว่าไปแล้วก็คิดถึงวันเก่าๆของเราเหมือนกันนะคะ
จากที่หมอตรวจดูแล้วเนี่ย คนไข้ก็อาการปกติดีทุกอย่างนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาหาหมออีกทำไม ถ้าคนไข้ไม่มีธุระอะไรกับหมอแล้วเนี่ย เชิญกลับบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าหมอมีคนไข้ที่เขาต้องการหมอจริงๆอยู่อีกเยอะ เชิญค่ะ
นี่ พี่พิมพ์ยังไม่หายโกรธคาร่าอีกเหรอคะ
อืม หายแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย ก็ไม่มีความรู้สึกอะไรเหลือเลยสักนิด
พี่พิมพ์รู้ตัวไหมคะว่าพี่พิมพ์อะใจร้ายมากแค่ไหน
หรอคะ แต่ฉันว่าคุณมากกว่าที่ใจร้าย
คาร่าไปใจร้ายตอนไหน
คุณทำอะไรไว้เนี่ย น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะคะ จริงไหม
ไม่จริงค่ะ คาร่าว่าเพราะพ่อพี่พิมพ์นั่นแหละ ที่เป็นคนทำให้เราสองคนต้องเลิกกัน
อย่ามาลามปามพ่อฉันนะคะ
ก็มันจริงนี่ ก็พ่อพี่พิมพ์ ไม่ชอบที่พี่พิมพ์มาคบกับผู้หญิงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
งั้นเพราะอะไร
ที่เราต้องเลิกกันเนี่ย ก็เพราะว่าคุณ แล้วก็ผู้ชายคนนั้นต่างหาก
ผู้ชายคนนั้น พี่พิมพ์หมายถึงใครอะ
ก็ผู้ชายคนที่อยู่บนรถกับคุณ ที่หน้าคลินิกของฉันเมื่ออาทิตย์ก่อนไง
พี่ป้องคะ พอได้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่ได้หรอ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ คิดถึงพาร่าจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
พี่ป้องคาร่ารู้นะคะว่าพี่ป้องคิดถึงอะ แต่ว่า นี่มันหน้าคลินิกหมอพิมพ์นะคะ ถ้าหมอพิมพ์มาเห็นเข้าจะทำไงล่ะคะ
ไหนอ่ะหมอพิมพ์ ไม่เห็นมีเลย นะ
ได้เลยค่ะ อยู่คลินิกเนี่ยแหละค่ะ มาถึงแล้วเหรอคะ ตรงไหนคะ คราวเนี้ย พอจะนึกออกหรือยังคะ
พี่พิมพ์ คาร่าขอโทษ ผู้ชายคนนั้นน่ะ ก็แค่อารมณ์ชั่ววูบเองอะ จริงๆนะคะพี่พิมพ์
พอเถอะค่ะ ฉันว่าเราสองคนเสียเวลามามากพอแล้ว เชิญคุณกลับไปดีกว่า ออกไปได้แล้วค่ะ
ก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะลูกค้า คุณลูกค้าจะไปไหนเหรอคะ
ฉันก็กลับบ้านนะสิ
รบกวนคุณลูกค้าชำระเงินก่อนนะคะ
นี่ เธอคงเป็นพนักงานใหม่ของที่นี่ใช่ไหม ถึงได้ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งเริ่มงานใหม่แค่หนึ่งอาทิตย์นี้เองค่ะ
ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ฉันไม่จำเป็นจะต้องมาจ่ายค่ารักษาอะไรหรอก เพราะว่าฉันเป็นแฟนของพี่พิมพ์ เจ้านายของเธอ
อ๋อ เป็นแฟนเก่าของคุณหมอพิมพ์ที่คุณหมอพิมพ์ไม่เอาแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
แกกล้าพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ฉันจะบอกให้พี่พิมพ์ไล่แกออก พี่พิมพ์คะ พี่พิมพ์ช่วยสั่งสอนพนักงานคนนี้หน่อยสิคะ เขาพูดจาแย่กับคาร่ามากเลยอะ
หรอคะ แต่จากที่ฉันได้ยินเนี่ย ก็เห็นมีแต่คุณที่เสียงดัง แล้วก็พูดจาไม่ดีใส่พนักงานของฉัน
พี่พิมพ์เข้าข้างมันเหรอ
ฉันว่าคุณกลับไปดีกว่านะคะ เพราะว่าฉันเนี่ย เบื่อขี้หน้าคุณจะแย่ละ
พี่พิมพ์
เที่ยงแล้ว ไปทานข้าวกัน
คอยดูนะ ฉันจะทำให้พี่พิมพ์กลับมารักฉันให้ได้
พี่พิมพ์คะ ฟองขอไปเยี่ยมพ่อของพี่พิมพ์ด้วยได้ไหมคะ
อืม พอดีว่าพ่อพี่ป่วยอยู่อะเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ
ยิ่งพ่อของพี่พิมพ์ป่วย ฟองก็ยิ่งต้องไปสิคะ
แต่ว่า พ่อพี่เขาไม่อยากเจอใครอะ
อืม นี่มันก็ผ่านไปตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ พ่อของพี่พิมพ์เขายังไม่หายป่วยอีกเหรอคะ
อืม ใช่
พี่พิมพ์คะ เมื่อไหร่พี่พิมพ์จะพาฟองไปให้พ่อของพี่พิมพ์รู้จักสักทีละคะ
อืม อย่าพึ่งเลยนะฟอง พ่อพี่ยังไม่พร้อมอะ
นี่อย่าบอกนะคะว่า พี่พิมพ์ยังไม่ได้บอกพ่อของพี่พิมพ์ว่าเราสองคนคบกันใช่ไหมคะ
ก็พี่บอกฟองกี่ทีแล้วว่าพ่อพี่ยังไม่พร้อม ทำไมฟองพูดไม่เข้าใจสักทีอะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ ฟองไม่ไปก็ได้ งั้นพี่พิมพ์กลับบ้านดีๆนะคะ
โอเคจ้ะ หนูกลับมาแล้วค่ะพ่อ
พิมพ์ ลูกเป็นถึงหมอ ทำตัวแบบนี้ได้ยังไงฮะ
แบบไหนเหรอคะพ่อ
ก็ทำตัวผิดเพศแบบนี้ไง
นี่พ่อพูดอะไรของพ่อเนี่ย
อย่าคิดนะ ว่าพ่อไม่รู้ ว่าลูกแอบพาใครไปอยู่ที่บ้าน
นี่พ่อไปเอาข่าวมั่วๆพวกนี้มาจากไหนเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอพิมพ์